อยากจะเช็คก็ส่งสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ อันนี้เดินกลับแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้พื้นที่ตรงนี้คือมีเจ้าของนะคะ แต่ว่าเขาไม่ถมเดินจะส้มซ่าตรงนั้นตากล้องเดินกลับก่อน เดินเก่งนะเนี่ย อันนี้ก็คือ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ ไปดูเจ้ายักษ์ต่อด้วยความเกรงใจ เกรงใจนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเขาทำงานไว้เรายืนเกะกะเขามันมากไม่ได้ อย่างเจ้ายักษ์เนี่ยคือ เหมือนเรารู้ลายกันแล้วใช่ไหมคะเพราะว่า เฮ้ย อย่างนั้นน้าเกรงใจเรานะ <laughs> จริงน้าจะแบบ ไม่ค่อยอะไรตั้งหนาก็จะแบบ แกเกรงใจจริงแต่แกบ่นแกดุได้ เพราะว่าด้วยความที่แบบ ถ้าเกิดตากล้องอะ ไอ้นี่นิดนึง คือแบบ เดินตามหลังเครื่องตัดหญ้ามากเกินไปนี่นะ นี่ เดิน ตามหลังเครื่องตัดหญ้าไงแกบ่นได้แกดุได้ แต่คนอื่นเขาจะไม่กล้าดุตากล้อง ด้วยความที่แบบไม่กล้า ไม่ใช่ไม่กล้าอะไรเพราะว่าเราไม่สนิทกันพอไงค่ะ คือรู้จักจริง แต่จะให้เขามาบ่นแล้วว่าเฮ้ยไม่ได้นะไปยืนเกะกะหน้ารถอะไรเงี้ยไม่ได้ เขาไม่กล้า แต่เราบอกแล้วว่า บ่นได้พี่บอกได้มันเนี่ยหนูอะ เดินไปขวางไปเกะกะอะไรอย่างงี้ ก็เข้าใจเขาแหละส่วนหนึ่งเหมือนเราอะ ถ้าเขาบอกเฮ้ยไปดุลูกเขาหน่อย บ่นหน่อยเราก็ได้พูดแค่นิดเดียวเราอย่านะเลยระวังนะไม่กล้าแต่น้าคนขับนี่แก คือด้วยความ ตามมาจนแบบแกบ่น ไอ้ที่คำไม่กล้าที่คือ ต่อไป ไม่ต้องตามเลยนะจะบอก ในหัวใหญ่ที่บ้านเลยนะ ว่า อันตรายไม่ระวังเลย อะไรประมาณนี้ก็เลยต้องระวังนิดนึง มีน้าคนเดียวแหละที่ บนเราได้ขู่เราได้หน่อยหนึ่งเพราะด้วยความ น้าแก ขับจะอยากน้องชายเราแล้วก็ นั่นแหละ <laughs> ทีนี้เราเรื่องเพื่อนต่อ เพื่อนเป็นคนกระบี่ค่ะจริงๆเรารู้จักกัน ตอนเราเรียน ที่วค อาจจะว่าภาษาแก่นะวคปตรี ภูเก็ต เรียนปตรีที่ภูเก็ตที่วคนะคะ สนิทกันระดับหนึ่งเป็นเพื่อนที่เปิดโลกให้ตากล้องมากด้วยความที่ เขาเป็น ศาสนาหนึ่งแต่เขาพาตากล้องไปนิกาของพี่สาวเขา เปิดโลกมากเลยค่ะ แต่ก้องเป็นเด็กที่แบบ ไม่เคยรับรู้ทีว่าอะไรแบบไหน นิกงนิกาอะไรเงี้ยไม่รู้จริง พอเราอยู่อีกแบบหนึ่งไงคะ คือมีเพื่อนไอ้นี่จริงอะตอนเรา มัธยม พอตอนมัธยมไปเรียนบางกะปิค่ะ บ้านบางกะปิมันจะมี แต่ไม่เคยไป พอ มา ป.ตรี อ่ะรู้จักกันรู้สึกว่าจะคุยกันรู้เรื่องนี่เขาไม่ได้อะไรขนาดนั้นเนี่ยก็สนิทกัน2 ปี ถือว่าสนิทนะคะ เพื่อนพาไปนิกะพี่สาวเพื่อน โหเปิดโลกมากเลยค่ะเป็นความแบบ โหย ไม่บอกนะคะว่าที่ไหน แต่ตอนนั้นรู้สึกว่าโหแล้วแกงเขาอร่อยมากอร่อยจริงๆที่ไม่เคยกินนะแต่ก็ไม่เคยกินจริงๆว่าแกงแพะไม่เคยกินแกงเนื้อไม่เคยกินอันนี้ไม่ใช่ว่ากระแดะนะ แต่ด้วยความที่บ้านเราไม่กิน เขาไม่กิน ไม่ใช่ว่าไม่ออกไปงานนะไปงานอะไรกินแกงพงแกงแพะอะไรเขาอาจจะมีกินแต่เนื้อที่บ้านเขาไม่กินเลย อันนั้นเปิดโลกมากโหรสชาติแบบ ความอร่อยด้วยแหละก็เลยรู้สึกว่า ฮ่า เนื้อนี่เป็นตัวเลือกใหม่ของลี่แล้วอะ <laughs> คือแบบ รสชาติดีค่ะดีมากเลยตอนนี้ทุกวันนี้นะคะ ที่บ้านไม่กินเนื้อจริงไม่กินเลย แต่ว่าเราอะถ้าจะกินเราไปกินข้างนอก นิสัยเสียมาก ชอบเฉย ข้าวแกงอร่อยอะแล้วมันติดใจอะแต่ลูกชิ้น อ่ะถ้าพูดเรื่องส่วนตัวนะทีนี้ก็นั่นแหละค่ะอย่างที่บอกว่าพอดีเพื่อนเขามาทำงาน ที่สนามบินแล้วทีนี้มันถามอยู่ว่า แกมันมีห้องเช่าใกล้ๆหรือเปล่าอยู่2 คน2 คนก็คือเพื่อนกันแหละ เพื่อนของเขาคนหนึ่งแล้วก็เพื่อนเราคนหนึ่งก็คือ เขาอะเพื่อนเราแล้วก็เพื่อนของคนนั้นอะก็คือ2 คนคนนั้นเราไม่ค่อยรู้จักหรอกว่าผู้หญิงอยู่ด้วยกันทำงานสนามบินก็บอก ด้วยความที่เขาเป็นอีกศาสนาหนึ่งใช่ไหมคะมันมีบ้านเช่าอยู่อย่างเงี้ยเราก็กลัวเขาลำบากผู้หญิงด้วย ก็เลยเวลาถ่ายคลิปถ่ายเราก็จะถามไปด้วยแหละแต่ว่าเขาบอกเดี๋ยวเราหาเองก็ได้ใกล้ๆอะไรเงี้ย แมวแต่ว่าแมวมาฝากไว้ที่บ้านแล้วนะคะ1 ตัว ฝากแมวไว้ที่บ้านไปแล้ว นี่ถ้าเขาได้ห้องนะไม่ให้แมวคืนนะคะ ยึดละ แล้วนะเขาขับ จะบอกว่าให้น้าขับรถเจ้ายักษ์ไปทัก เจ้าส้มซ่าก็น่าเกลียด น่าเกลียดมาก นะคะ เพราะด้วยความ body ใหญ่กว่านิดนึง ในความมันไม่เหมาะที่จะไปทักกันอะให้ถ้าน้าแกจะเดินไปทักก็ ให้แกเดินไป <laughs> อย่าให้เอารถไป น่าเกลียดน่าเกลียด คนเจ้าของเขาจะมองมันไปจู้เหมือนเราไปทับลายทับอะไรไม่ได้ คนไม่คิดมากก็ไม่คิดมากค่ะแต่ถ้าคนคิดมากขึ้นมา กันไว้ดีกว่า นะคะ เอาล่ะของเราก็ทำตามหน้าที่ของเราไปเหลืออีกนิดนึงเดี๋ยวเราจะออกไปจากสวนนี้เสร็จใช่ไหมคะเราก็จะเข้าอีกสวนหนึ่งเลย เข้าไปตรงนั้นรู้สึกจะต้องเป็นเนินนิดนึง เอาคลิปหน้าค่ะยักษ์ใหญ่ T-S 90ขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะโอ้ย